สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวเสริมอินดี้ ทุกๆคนนะครับ นี่ก็ บ้านรูปแบบกระทัดรัดครับ กระทัดรัด อันนี้ก็คืบหน้าประมาณ 90% แล้วนะครับ ตอนนี้ครับกำลังแอมฝาแล้วครับนี่มาเบิ่งด้านข้างนำกันเด้อครับว่า สีงามมันเลยครับ นี่ครับแอมเชื้อราแล้วก็สีเป็นสี นี้นะครับ สีควันบุหรี่ครับนะครับ ไม้ฝาเชื้อราครับสีควันบุหรี่แล้วก็หน้าต่างบานร้อยครับ2บานนะครับ ฝั่งละ2บานครับ บ้านสวนครับรูปแบบกระทัดรัดครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นมาลัง นี่ก็เป็น อันนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ 90% แล้วนะครับ บ้านสวนรูปแบบกระทัดรัดครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังก็ ไม่ได้ใส่หน้าต่างครับนี่ตีทึบเลยครับนะครับ ไม่ฝาเชื้อราครับ นี่ครับ ห้อง6ห้อง3เมตรครับอ้อมทั้งหลังนะครับเบิดไม้ฝาเชื้อรา80แผ่น80แผ่นครับเนี่ยครับ80แผ่น จะไป เป็นแนวทางเลยนะครับผู้ใดอยากเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังนะครับ รูปทรงกระทัดรัดครับนะครับ ก็ไปคุ้นเอาครับเพราะละพื้นที่กับราคามันก็บ่ค่อยขึ้นครับราคาไม้เชื้อราครับแผ่นรีดนะครับก็เป็นแนวทางคน ที่อยากเฮ็ดบ้านครับนะครับ บ้านสวนครับรูปแบบกระทัดรัด เข้ามารับชมช่องบ่าวเสริมอินดี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับนะครับ อันนี้บ้านสวนรูปแบบกระทัดรัดครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นครับขึ้นไปแล้วก็เป็นมานั่ง นี่เป็นห้องนอนครับเนี่ยครับ ห้องหนึ่งครับ อันนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ 90% แล้วนะครับ มืออื่นก็สิพาเก็บรายละเอียด นิดๆน้อยๆครับมืออื่นครับแล้วก็สิเฮ็ดมานั่งฟังทางนี้ครับฟังทางนี้ครับฟังนี้ นะครับ บ้านสวนครับ แนวทางเป็นแนวทางผู้ใดที่อยากเฮ็ดบ้านครับหลังน้อยๆพออยู่ครับนะครับ ห้อง3เมตรนะครับห้อง3เมตร กว้าง3เมตรยาว3เมตรครับนะครับ ยาว3เมตรแต่ว่าทางนี้กว้าง3เมตรทั้งพุ่น แล้วก็ยาวห้องละ3เมตรครับนะครับ นี่ก็เป็นทางขึ้น อันนี้ก็ทางแอมมาทันแล้วครับเนี่ยครับอันนี้ พอคมเรากำลังมาวัด ไม้ไว้ครับนะครับนี่เป็นประตูทางเข้าห้องครับนะครับ นี่ นี่แหละครับบ้านสวนรูปแบบกระทัดรัดครับ ไอ้ไม้พัดลมมันซ้ายฝั่งนี้ก็ไม้มันเบิดครับบ่ทันได้ตีนะครับนะครับ เดี๋ยวคันมันมีเพิ่นไม้เพิ่นก็สิมาตีเองนะครับนะครับเจ้าภาพ เจ้าของบ้านเพิ่นนะครับ เพราะว่าไม้เบิดครับได้ใส่แต่ทั้งหน้าครับไม้พัดลมมันซ้าย นี่ครับ ออกมา 90% แล้วครับก็ถือว่าสวยงามครับโอเคแล้วครับนะครับ บ้านสวนรูปแบบกระทัดรัดครับโอเคเลยนะครับโอ้ยผู้ใด ได้บ้านหลังนี้ไปถือว่าโอเคครับงบประมาณก็บ่หลายครับนะครับซื้อบ้านไม้เก่ามาเฮ็ดครับ งบประมาณนี่ก็สังกะสีนี่ก็ ตอนละพื้นที่นี่ก็บ่คือกันนะครับแผ่นรีดนะครับมันพื้นที่ก็สิแพงพวกกันนิดๆหน่อยๆครับก็ไปเฉลี่ยเอาเลยครับถ้าผู้ใด อยากเฮ็ดบ้านครับก็ประมาณนี้แหละครับเป็นแนวทางได้ผู้ใดอยากเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังครับ เป็นแนวทางอันนี้ไปเชื้อราก็สิประมาณ4 เมตรก็อีกประมาณแผ่นละ100ครับนะครับประมาณ ก็ไปคูณเอาครับอันนี้บ้านหลังนี้ก็อีเบิด80แผ่นครับนะครับแผ่นเชื้อรา สังกะสีก็สีขาวนี่ก็ประมาณเมตรละ90เมตรละ100ครับนะครับ ก็ไปคูณเอาครับข้างละ10แผ่นนะครับ นี่ครับเป็นแนวทางได้ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ้านครับ อันนี้ก็เป็นทายให้เบิ่งเป็นแนวทางครับนะครับ บ้านสวนรูปแบบกระทัดรัดครับ เข้ามารับชมช่องบ่าวเสริมอินดี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับช่องบ่าวเสริมอินดี้ ครับก็สิประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับ ครับขอบคุณครับ